พ่อตีอ้ายพ่อไม่รักอ้ายแล้ว
ลูกเชื่อแม่แล้วยังล่ะอ้าย
อ้ายเชื่อแล้วจ้ะแม่ พี่เอ้ยแย่งทุกอย่างไปจากอ้ายพี่เอ้ยใจร้าย
พอมันได้ที มันก็โยโย่ให้พ่อต้องมาเกลียดแม่กับอ้าย
นิสัยเสียสุดๆอ้ายไม่นับมันเป็นพี่แล้ว
ต่อให้เราจะเป็นตายร้ายดียังไง มันก็ไม่มีทางสนใจเรา ลูกไม่ต้องไปห่วงใยมัน คิดซะว่า ถ้ามันตายไปได้ก็ดี
อ้ายจะพังชีวิตพวกมันจะแย่งทุกอย่างไปจากมันเหมือนที่มันทำกับอ้าย
พรุ่งนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น ในสัญญา
งั้นเรากอดกันสามคนเลยนะ เศร้าเหรอ
ฉันคิดถึงพี่
คณิษฐา พี่ขอโทษ
สิ้นสุดสักที เรื่องน้ำเน่า
แม่ พื้นก็แข็งหมอนก็แข็ง ห้องก็เหม็นแหวะ
ทุกอย่างกำลังจะกลับมาเป็นของเราไงลูก ลูกรอดูได้เลยนะ
เอ็งเข้ามาในห้องข้าได้ไงนางคณิษฐา
ก็พี่เป็นคนพาฉันขึ้นมายังไงล่ะจ๊ะ
เอ็งทำอะไรข้าบอกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่เอ็งเล่นของใส่ข้าใช่ไหม
ไม่ใช่นะจ๊ะ ฉันไม่ทำอะไรต่ำๆแบบนั้นหรอก
ก็แกเนี่ยมันผู้หญิงชั้นต่ำถึงได้เหมาะกับของต่ำๆแบบนี้ไง มันนี่เอ้ยมันนี่
พี่มาติกะ
เอ้ย
พี่มาติกะ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ แม่พ่อทำแม่ทำไม
แล้วนั่นใส่ชุดอะไรของเอ็งอะ ไปแย่งชุดลูกไอ้มาทำไม
พ่อ
เอ้า มานี่
นางคณิษฐามันไล่ตะพาฉันออกมา
นางคณิษฐาเอ็งนี่มันร้ายกาจมากนะ
นางเอื้อยมันด้วยเมื่อคืนมันมาแย่งนอนห้องลูกแถมเสื้อตัวนั้นลูกก็ชอบซะด้วย นางเอื้อยมันก็แย่งไปใส่ แล้วพ่อก็ตีอ้ายด้วย
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง